นะคะคาบาเร่โชว์ <laughs> นักแสดงของเรานะคะ เชิญหน่อยเพื่อน ประมาณไม่หลุด
我怕是这个太有开无，我心是心不了。我还在人生，我也经心心都怪哟。我还在这风内，我还在是。
โอ้ย
เอาละ
โอ้ย ว่ามันซุ้มหมดนี่เนาะหมอถามหาอยู่หัน
啊，
อัน
是做做的哇！
ว่ามายัง จะไปยัง
哦，现在来啥น้ำดูนี่วะ
โอ้โอ้ สาน้ำ
เจ้าว่าฉันซื้อมาบอกกันแต่ที่แรกเนี่ยว่า
สาน้ำอยู่ใสอยู่นี่
อันนี้
เอาเจ้าคือหูจัก
เห็นเขาเล่นวังนึงหันมา
โอ้โอ้
มันไปห่วงแต่สระน้ำอ่ะ
อันนี้คาบาเล่
มันไปห่วงแต่สระน้ำอ่ะ
คือแล้วคือแล้ววันนี้คือแล้ว
จริงจังอ่ะ
เออ
黄个水，
เจ้าอ่ะตา
来讲这个导花花，
จริงจัง
โอ้
จริงเก็บมาหอดมองแล้วอ่ะ
嗯，花ละบ่
ช่างพอแล้วอ่ะ
เอาแจ็คจะไหนก็มาหอดแล้วบ่ แจ็คมาแต่อำเภอไหน
ผู้ไทยสงฆ์
แจ็คพุทธบุตรไทยสงฆ์
บุรีรัมย์
โอ้ยบอกภาษาบ้านเฮานี่บ่ได้บ่
บ่
ไอ้ห่าขวามันก็ไอ้บอสจะไหนโมโหหลายความเลยแม่
เอาคาบาเล่จะนี่โตตัวข่อยสันติอยู่เนี่ย
จีจังละจังไว้จงไว้อ่ะจิงช่วยอ่ะ
对象吧，
งิ้วงิ้วอ่ะงิ้วงิ้วงิ้ว
牛啊！
งิ้วงิ้วงิ้วกี่มึงงิ้วงิ้วงิ้ว กี่มึง
โอ้ย ไม่เอาอะไรกินแม่
เอ้ยเอ้ยเอ้ยข้าเจ้ามีสื่อมีเสียงบ่เฮ้อ
เออเดี๋ยวถามบ้างเนี่ยอันผู้นั้นซื้อหยังหัน
เนี่ย อัน
ซื้อหยังเต่าซื้อหยัง
จีจังละจังไว้อ่ะ
哦，现在大姐叫一环。
มันบอกว่ามันซื้อ อีหวด
หวดซื่อๆนี่บ่
อีหวด
哦，现在一环หนึ่งเข่า
มันบอกว่ามันซื้ออีหวดหนึ่งเข่า
อ๋อซื้อเงาเนาะ นามสกุล
ธรรมดานี่เจ๊กนิ้ว
ถ้า เขาเอิ้นแซ่
มันแซ่
แซ่บ้านเฮาเอิ้นแซ่
แซ่นิ้วแซ่ตรงแซ่ตีแซ่เนี่ยแซ่ไปนะ
แซ่หยัง แซ่หยัง
แซ่นี่
แซ่นี่ แซ่นี่ มันกลับได้บ่
อ่า
กลับได้อยู่บ่
อ่าฮะ
กลับให้แน่ ว้าย
อ่าเฮ้ยเชื่อว่านี่แหละน่าอยากได้อ่ะ
อ๋อ ว่าท่านได้เฮ็ดหยังก็ได้เงิน
โอ้
อ่
แหม
อยากบังคับบาเล่
า ฮะ
อยากบังคับบาเล่
จีตัวป่าจีต้องต่อยละเจเอ๊ะข้าบาเล่ต้องเปลี่ยนชุด
ค่
ไม่ต้องเปลี่ยนชุด
อยก็สงสัยอยู่ชุดนี่มันชุดงิ้วมันชุดคาบาเล่
ให้จีขวาเลยว่ะไปเล่นงิ้ววากามา
อ่ะ
อ๋อ
มาตาผู้ใต้สงบุรีรัมย์
เริ่มเข้าใจกันแล้วเว้าได้หลายคำอยู่นะ
เอาบัดนี้ เล่นคาบาเร่
ค่ะเปลี่ยนชุด
เฮ็ดหยังล่ะ
เปลี่ยนชุด
ต้องเปลี่ยนชุดก่อนตัว
พี่น้องคะ
ดูการเปลี่ยนชุดนะครับ
ต่อไปนี้พี่น้อง จะได้ชมคาบาเร่โชว์นะคะ ในรอบพิเศษนะคะในสักค่ำคืนวันนี้ เขาโชว์มาแล้วทั่วประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นพัทยา
เอา
ภูเก็ต
โอ้ย
ว่าชีชงละ
ว่ามาเสียเรือบางงาม
ไม่หิวการอาหารบ่ดีอ่ะ
ห่านบ่ดี
นักร้องมาแล้ว
อ๋อ เอานักร้องมาใส่กันมา
มีงานบ้านใดคอยก็ไปเที่ยวเป็นประจำโอ้ยเขามีหมอลำหัวคำ ว้าย
มึงเป็นงิ้ว
อ๋อชิสาตา
สิโซตาอีหยังมึงเป็น
อะไร
ไอ้ที่
งิ้วมึงสิร้องไงมีงานหมอลำมึงจะไปอยู่นี่เบ้าไปน้ำเขาเห็นหยัง
พี่เจ้าการกำลังสิเล่นอยู่นักร้องมาจะใส่อ่ะ
เอาแม่นคอยมาถืองานบ่เดียวเนี่ย
อัน จะมางานไหน
งานผู้ใหญ่ยงไหม
นี่แหละงานแม่ผู้ใหญ่ยงละ
ไปจ้างนักร้องไว้สุดเอาน้ำตาจ้าหน่อยครับพี่น้องครับ
เปลี่ยนเพลง
เดี๋ยวอย่าฟังอย่าฟังอย่าฟัง
ไม่ยังบ้านเนี่ย เป็นยัง
น้ำตาคาบาเล่
เป็นหยังอยู่เนี่ย
ทั้งคุณน้ำตาจ้าหน่อยทั้งนี้น้ำตาคาบาเล่
เป็นหยังจังไม่น้ำตาข้าบาเล่
เที่ยวจ๋ากำลังคิดเล่นละนักร้องเอาไปสักวันให้คาบาเล่เลยละคาบาเล่ทีนี้ไปมองไม่อ่ะ
เอา
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วพญาสิริขา
โอ้ โอ้
แม่นกขาไอ้แพ้ขา
เอาคือหูจะซื้อกันเดี๋ยว
คืออันพวกอีสานนี่ฟ้าว
เป้า
โมโหจะได้มาน้ำกันเบื่อปีเบื่อศาสตร์ คือจังสี่นะคะ
สิไปเล่นงานนา
แมนฟ้าวอีหลี
แล้วก็โดยมารยาทดิเพราะว่ามาก่อน
แมนมาก่อน
เอาให้ข้าบาเล่แสดงก่อน
จังสันคอยพักยกจะเข้า
ค่ะ
เจ้าจะไปใช้นั่น
ไปพักยก
เอาไป
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้า มานี่ก่อนไอ้
ไม่หยัง
ไม่ยังไปเลย
ซอยน้องเนี่ย
ซอยยังอีก
พุ่งเชียงเสียงให้น้องเนี่ย
เอาขอเป็นนักร้องขอ
เอาครับโอ้ยซอยกัน
เฮ้ย
จึงคือเนาะ
โอ้
นี่แม่คุ้มเชียงเสียงให้นี่
เอา
คุ้มเครื่องเสียง
ค่ะ
ไอ้ละเคียงเสียงดิ
นี่ค่ะ
เอามาหากินไงแท้
พาวาเลโชว์ค่ะหากิน
เอาคุ้มกับคุ้ม
อ๋อ
ไปหาเขาหาหน้าไว้ได้นี่ก็ได้
หาเขาหาน้ำ
เอาร่วมด้วยช่วยกันเอาร่วมด้วยช่วยกัน
เอาหลายแล้วหลายแล้วเขาน้ำซ้ำปลาบ่ต้องห่วง เดี๋ยวเขาจะเอามาให้กินเด้อเดี๋ยวเก็บเอาของหมูนี่กันโอ้ยเอาเจ็บเจ็บเจ็บ
จ้า
พร้อม
ยัง
ไม่ยังอีกบัด
ยาว
แต่ยังคึกยัง
ไม่ทันได้พร้อม
โอ้แต่งตัวก่อนเข้าไปเลยแต่งตัวสักครู่นะคะ
ค่ะ
ไม่ยังมาเนี่ยเจ็บ
สิเฮ็ดหยังล่ะ
เปลี่ยนชุด
ธรรมดาอยากดูของดีก็ต้องรอหน่อยนะคะ
ใจเย็นๆใจเย็นๆนะคะ
เปลี่ยนสูตร แต่มึงก็บอกว่ามึงสิเปลี่ยนสูตร
เอาเปลี่ยนจากทางนี้มาเป็นทางนี้นี่
หามเอ้ยมันปีนสูตร เอา
พร้อม
กำลังสิพร้อม
พร้อมนะคะ
เอาพร้อมเพลงมาบัด
คาบาเร่ชุดสาวอีสานคิดฮอดบ้านขอเสียงปรบมือให้คาบาเร่นะคะ
โอ้ยป่าเอ้ยป่าห้องตึงข้ามเขาบึงไปเชียงใหม่ ตกมาหอดของไฟป่าเป็นสีครึมครึมหัวใจน้อง ห่วงแต่เป็น ห่วงแต่เป็น
นี่ตัวตาเนี่ยมันเป็นน้ำมนต์หรือเป็นน้ำเพลง
พี่นักร้องพี่หมอลำ
ข่อยบอกแล้วข่อยบ่เคยปรับเครื่องเสียง
โอ้ยเอาไม่แน่นะ
คอยบ่เสียเจ้าแกล้งคอยเด้
โอ้ยแกงจังไดต้องไปถามไส้มิวสิก
โอ้ย
ทำไมไหม
อย่าแกล้งกันอย่าแกล้งกันใจเย็นๆอันนี้ก็อย่าเข้าใจว่าเข้าเจ้าแกล้ง
โอ้ ใจเย็นๆใจเย็น
อาชีพเดียวกันเขาบ่แกล้งดอก
อันนี้พ่อแม่เอ๋ย
เออ
เมษายนกลายไปแล้วพฤษภาผัดมาต่อ
เอาไหม
ฝนตกลงจากจนใบหญ้ากระปง
มา พวกเจ้าหน้ากระเตรียมไว้ทั้งไถกับขาดกันเสื้อไปที่ไถดันละหูแน่มันถึงจะเป็นเท่าสวยหอดมืออื่นพ่อเขาจำบอกลูกบ้านสิพาเลี้ยงเจ้าผู้ตาสิพาให้เงินละตัวเอาเด้อไปเบิ่งทางไปคันมันเป็นที่ดีปีนี้สิบ่ดีมันที่ใดทางไปโค้งยาวๆคือเกี่ยว
พ่อเขาจำบอกไว้
โอ้ย ไอ้เปลี่ยนมวนเปลี่ยนเทปได้เป็นหยังอยู่
โอ้ย
เราบ่ได้เด้ดิเป็นหยังคือ
มันเป็นน้ำหยังกันแท้เดียวนี่
เฮ้ย
คอยว่าเป็นน้ำเจ้า
เป็นน้ำข่อยให้หยังข่อยก็คือจังปรับให้ดีอยู่
เจ้าแกล้งบ่เศร้า
บ่แม่นเป็นน้ำ
โอ้ย
ยัด
ม่วนบ่หรือเป็นน้ำเพลง
เข้ามาเล่นเดี๋ยว
เอา
ยัดเข้ามาเล่นได้ลื่น
โอ้ย
เอาจะมองโลกกว้างๆแน่ทิศ
โอ้ยจัก
โอ้ยบวช15 มื้อยังเอื้อนทิศขึ้นเลยบ่
ว่าจะเข้าใจว่าแกล้งกันถนนสายเดียวกันอาชีพเดียวกันหั่นนะ
เอาม้วนไหมบ้างม้วนไหมบ้าง
มันสิผิดกัน
จักดอก
เอาไหม
ใจเย็นๆ
เอา
เพลงไหม
เปลี่ยนม้วนเปลี่ยนเพลงไหม
เอาเพ
หัวหูจักแล้วว่าเป็นน้ำหยัง
เป็นน้ำหยัง
เมาควนยาสูบเพิ่นสูบขึ้นมาหนาฮะ
ปูขึ้นมาเสียเสียง
เอาพร้อม
มา พร้อมนะพร้อมนะคะ
ยังบ่ทันพร้อม
ยังอีหยังอีกพี่น้องก็ถ่าเบิ้งอยู่นั่นน่ะ
สิเปลี่ยนสูตร
มันบ่จำเป็นต้องเปลี่ยนดอกพี่น้องเบิ้งก็ถ่าเบิ้งกันน่ะ
เอาเปลี่ยนสุด
โอ้ยสองเพลงมึงจะมาสูตรเดียวเพิ่นจะมาบังหัวปอดมึงอยู่หันดู
เอาเปลี่ยนกับเปลี่ยนก็จะเป็นกูยากเว้ย
หากินง่ายเว้ย ยังอยู่บ้านเอ้า
เปลี่ยนอีหลีเลยบัด
ว้ายบักเห็บหมา
หาบ่ายมันแทงเหลือหน่อย บ่ทันได้กินยาคุ้มมันบ่ทันได้ตรง เอาซอยแน่พี่อันพระเอก
เอาซอยมา
เออมาเอิก
นั่นเห็นว่าเขาก็มีน้ำใจเปลี่ยนสูตรซอยอยู่นั่นเด็กจัง
เอาซอย
เออเออ
ได
แม่นบ่มันจะทิพ
เออ เออ ซอยแบบนี้กูบ่เป็นแต่อยากให้ซอยแต่เหรอ
พร้อม
ยัง
เอา
พร้อมแล้วค่ะ
ยัง
ยังอีก
อุปกรณ์ว่าท่านครบ
มันค่ายอีหยังอยู่นี่
นี่เด้
ย่างละบาด
ใส่
ระดับประเทศจะไม่เห็นฉีไล่ได้บ่
กูถามแน่ไม่หยังนี่มึงอ่ะ
ไม่ลอยตัวนี้
ไม่ลอย
เออเวลาฟ้อนมันจะบ่เกะกะ
มันดังบ่ล่ะฮะนี่
ดังแล้วเนาะ
ลอง
ไม่ลอย
test ค่ะ
กูว่าอยู่ไม่แขนผ่ากูเสียไปใส่ปะ โอ้ดังอีหลีนี่
Test one one two three ดังดีดี
อะ
ประดับดีเว้ย
ดังเออ
เอา
ก็มาดังแห้งคือตุ๊บ
พร้อม
เอาแบบนี้จังหวะบ่นี่ เออเอาแบบนี้จังหวะ ผู้ขอไว้
ขอเสียงปรบมืออีกครั้งเพื่อเป็นกำลังใจค่ะ
โอ้ยอายเอ้ย สาวหมอลำคือน้องที่หมายปองแต่คุณพี่ ผู้ดี คงนี่เด้อ เฮ็ดจังได๋น้องพี่ สิได้บัวดอกบอนไปตอนที่แม่นาง ละแม่นได้อายผู้เท ละแม่นได้อายผู้เทถึงไผสิเลกะสิบ่ซามาจังว่าหิวง่อยหาบางกงบ้าหอยตอง
ล่มแล้ว
เบรกทำไมเบรกทำไม
อย่าฟ้า
โอ้ยเว้ย
อย่าฟ้า
จะเฝ้าอีหยัง
อย่าเฝ้าหอยต้องแต่งอย่าเฝ้าหอยต้องแต่ง อย่าเฝ้าหอยต้องแต่งอย่าเฝ้าหอยต้องแต่งคุณแม่ค่ะ
อ้าว
คุณแม่
อ้าว เอาอีนี่ลงกันละบัด
คุณแม่คะ
อุ้ยมานับกันเอิ้นกูเป็นแม่ละบัด
สันศรัทธาคุณแม่มาตลอดเลย
เออ
ฉันบ่คิดเลยว่าสิมาพอคุณแม่อยู่เวทีเสียงอีสาน
เอาคือมานับกันอยู่
เทปทุกวันวีซีดีทุกวันสันซื้อตลอด
บ้าสิบ่ทันได้อัดอยู่สิไปซื้อใส่
อ๋อ คุณแม่บานเย็นไหมคะ
ว้ายเบิ่งกันได้จะเป็นบานเย็นค่ะ
กะบานเย็นตัวค่ะอยู่ตรงต้น
เออบ่แม่นคุณแม่บานเย็นค่ะ
เอาก็บอกแม่คุณแม่บานเย็นเป็นผู้ใดสันคะ
นี่ล่ะคุณแม่จูมเย็นล่ะค่ะ
เขามีแต่บานเย็น
อันนี้บ่ทันได้บานค่ะจูมอยู่ค่ะ
จูมมาจูม
เอาบัดนี้ละบัดสิได้อัดบานนี่
อย่าเบรกดูแล้วได้มันลม
ค่ะ
สิเลกะสิบ่ซาก็จังว่าอยู่ ง้อยงาบักตุงกา
แกสอบว่าแกสอบ
ตอนนี้พี่น้องกำลังเบิ่งลีลาการฟ้อนของคุณแม่จูมเย็น สมกับลำกับเรียนมาจากราชภัฏอุดรธานี โอ้ยเอาค่ะเอาเนี่ยคุณแม่เอานี่ท่าหากินของคุณแม่เนี่ย ผู้บ่าวตายเป็นแถว เนี่ย
ว่าจะได้กลับเป็นตะเบิง
นิ้วต้องต่อยจ้า
ไปทางบ้าน
เดี๋ยวคุณแม่คะ คุณแม่ คุณแม่
ไปยัง
ใจเย็นคุณแม่เป็นหยังคะคุณแม่เป็นหยังคะ
เสียงคือบ่มีสม่ำเสมอจังหน่อยนี่ สิไว้คือบ่ไว้สิซาคือบ่ซาเป็นยังไงเสีย
ขอโทษนะคุณแม่
เป็นยังไงพระเอกมาเฮ็ดจังซี่ฮะ
ใจเย็น
เอาผมไม่เคยเอาเสียง
บ่ต้องมาปราบแบบนี้เต้า เต้าเล่นให้ผู้เล่นไปเลย
ใจเย็นๆเดี๋ยวจื้น
เอา
คุณแม่
เอา เอา ไอ้ยังมาบ่เคยปราบเครื่องเสียง
เอามัน ไม่ได้เล่นเฮ็ดอีหลีอยู่
เอามันเป็นทีเขาก่อนยัง
จะได้ไปทีมกันปานนั้น
เอามาสู่เขาก่อนแม่จุหัวสักไง
เอ้ยบักสีฟ้าน่ะสีแม่มันบอกคนหัวแตกนี่
เอา
ม้วนแท้
เดี๋ยว
ไหน
โอ้ย
เอา
ว่าแล้วอะ
เขาบ่ได้ตั้งใจเด้อ
หัวแตกแล้ว พ่อเล่นก็บ่เป็นเจ้า
เอา
มันหลายเที่ยแล้ว
เอาเขาบ่ได้ตั้งใจ
เจ้าพยายามสิแกล้งหมู่ตลอดยามแสดง
ไปส่งโรงพยาบาล
ไม่ต้องเว้าหรอก
โทษเด้อเพื่อนเด้อ พี่น้องครับขอโทษหลายๆเด้อพี่น้องครับ
ไปเอากันไป
โอ้ยเร็ว โทษหลายๆเด้อพี่น้องครับ โอ้ย
เดี๋ยวโอ้แตกแห้งอีหลี
โอ้ โอ้ย
ไอ้แพ้ ไอ้แพ้
เป็นหยัง
พอเห็นเลือดบ่ได้
เป็นหยังอีบ้าน
ข่อยวีน
เอาซุ่มทางในก็ยืนเบิ่งกันซื่อๆอยู่หั่นนี่
เอา
เอาทำไม
คือบ่เอาไปโรงพยาบาล
เอา เฮ้ย
เอา เป็นไง แอมโมเนีย
เอา
เอาแอมโมเนียมาให้มันดม
เศร้าเจ็บไว้เถอะเดี๋ยวนี้
เจ็บหยัง
หัวแตกไหม
โอ๊ะเออโอ๊ะ โอ้ โอ้ปวด
ป้าแตกข้าวเดียวจนนาไข่พี่น้องเอ้ยแต่เสียตวนซาดเล่า ตาก็สวดรอพ่อตาบ้านนี่ นี่ ก็ตกใจ
แตกคักเนาะ กูว่าอยู่เลือดเป็นหยังคือหวานแท้ว่า เหนียวกะเหนียว ตัวน้องตัวนุ่งเนาะ
ไปทั่วที่
สิว่าเจ้าของคักเนาะ
ว่ามันสูสิหามกูยังไง
เก็บของเข้าไปให้มันเหมือนเลย
ขอบคุณหลายๆพี่น้องไปรักษาตัวกัน
<laughs>